จุงกะสวัสดีครับผม ครับวันนี้ก็ จะพามากิน ลูกยางครับ พี่น้องอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ เป็น ผลไม้ป่า ในเขตจังหวัดสุรินทร์นะครับผมเดี๋ยว ครับนี่ครับลูกลูกยางครับผม นี่ เหลืองๆครับ อันนี้อันนี้กำลังกำลังสุกครับ เอ๊ะโมเดิร์นหลบก่อนแล้ว นี่ครับอันนี้เป็นใบมัน เป็นเหมือนทวันครับผม จะพามากินลูกยางกันครับโมเดิร์นเดี๋ยวหลบก่อนแป๊บนึงเนี่ยตัวนี้เป็น กินแบบ ใส่พริกผงครับ อันนี้เราคลุกเครื่องมาใส่ใบหอมแล้วก็นางรักตะไคร้นิดนึงเพื่อความหอมครับผม นี่เดี๋ยวผมพามากิน อันนี้ให้ดูก่อนครับ นี่ กินแบบธรรมดาธรรมดาก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะปอกเปลือกให้ดูนะครับ ว่าผลจะเป็นยังไง ตอนนี้เอ่อลูกมากวนหน่อย <laughs> นี่ครับลูกออกจะเหลืองๆครับ ผม จะเป็นแบบเม็ดๆครับ นี่ เอาจะออกรสชาติแบบเอ่อเปรี้ยวหวานหน่อยครับ อืม สุดยอดครับผม อืมอร่อยครับ เดี๋ยวกินอีกลูกหนึ่งครับ นี่ นี่ครับอืม กล้องมองเห็นชัดกว่าครับเนาะ นี่ครับอร่อยครับ เปรี้ยวหวานดีครับ <laughs> อ่ะ สงสัยอยากกินด้วยอ่ะกินได้หรือเปล่าอ่ะ มา หายกินด้วยเฮ้ย ว้ายกินแค่นั้นแหละดัจเจเลีย อืม สุดยอดครับผม อืมออกเปรี้ยว ออกเปรี้ยวครับ อันวันนี้ครับ คืออันนี้สั่งซื้อมาครับ ถ้าไปเก็บกินที่ต้นจะหวานกว่านี้ครับ นี่ อันนี้ดีกว่าครับ อันนี้แซ่บกว่า ใส่พริกผงครับอืมดูครับ อร่อยอร่อย อืม สุดยอดเลยครับ มันจะออกหอมหอมตะไคร้ครับ ตะไคร้กับใบนางรักครับ แล้วก็ใบหอมนิดหนึ่ง ความหอมเลยทำให้อร่อยครับ อืม แซ่บแซ่บครับแซ่บ มาครับพี่น้อง อืม อืม อร่อยมากครับ อืม เดี๋ยวเติมน้ำนิดหนึ่งครับ นี่น้ำครับนี่ ไอ้นี้ครับได้นี้รสชาติ กลมกล่อมแน่นอนเลย ปั๊บอือหือซ่าครับ อืม วิธีกูด อร่อยมากครับ มาครับพี่น้อง อืม อร่อยเลยครับ อันนี้จะสั่งซื้อจากน้องเฟซมาคนหนึ่งนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ <laughs> น้องหมากวนนิดนึงครับ อือหือ นี่ครับผลไม้ อันนี้เขาเรียกลูกยางครับ ถ้าภาษาเอ่อสุรินทร์ภาษาเขมรเขาเรียกตุ้มกุ้ย ครับ เป็น ในผลไม้ป่า น่าจะมี ไม่กี่เขตเนาะที่ที่ที่มีผลไม้แบบนี้ ครับก็ ตอนนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับเนาะน้องหมากวนเหลือเกิน <laughs> ครับก็ คลิปนี้ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ โอ้ย อืม